บางคนจะเรียกว่าไก่เหลืองหรือว่าไก่จัมโบ้ซึ่งเนื้อไก่เนี่ยมันจะอร่อยเหมือนเนื้อไก่บ้าน เพียงแต่ว่าเนื้อจะเยอะกว่าไก่บ้าน มันจะมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็หนังไก่อาจจะเป็นกรุบๆมันจะอร่อยเหมือนไก่บ้านเลยค่ะ จะอยู่กับนักศึกษามานาน คือนักศึกษาละแวกนี้คือจะรู้จักหมดค่ะ คือถามก็คือจะรู้จักร้านซุปเปอร์ตีนไก่ แล้วก็มีเจ้าเดียว แล้วก็เจ้าแรกของโคราชด้วยค่ะ ยอดขายเราอะมาดีช่วงไหนรู้ไหมช่วงโควิดมา หลายคนเขาบอกว่าโควิดยอดตกแต่ร้านเราโควิดมายอดเพิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรสดีนะคะ เป็นเจ้าของร้านซุปเปอร์ตีนไก่ปะทะคั่วไก่กระทะร้อนที่ตลาดอาร์เอ็นยาร์ดค่ะ เป็นคนอำเภอเสิงสางค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ คือจะขายอยู่ที่อยุธยาค่ะ คือมีญาติอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว โรงงานมันเยอะค่ะ พนักงานโรงงานเราจะได้กับพนักงานโรงงานเยอะ แล้วก็ย้ายมาขายที่โคราชในตอนที่ว่าปีน้ำท่วมค่ะ เพราะว่าแถวโรงงานโรจนะค่ะเขาปิดตัวลงเยอะมาก ยอดสินค้าก็ตก ยอดขายก็ตก แล้วก็เลยย้ายมาขายที่โคราชค่ะ ที่แรกที่มาขายคือที่ตลาดที่นี่เลย แต่ว่าตอนนั้นยังเป็นเหมือนตลาดนัดอยู่เลยค่ะ ก็มาขายวันแรกตั้งร้าน4 โมงเย็นก็คือขายของหมดเกลี้ยงภายในขายหมดตอน5 โมงเย็นค่ะ ขายหมดแค่ชั่วโมงเดียว ก็เลยตัดสินใจย้ายทุกอย่างมาอยู่ที่นี่ที่บ้านตัวเองเลย ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณ 14 ปีแล้วค่ะ เมนูที่ร้านก็จะมีทั้งหมด 5 เมนูนะคะ เมนูแรกๆเลยที่ขายจะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ แล้วก็เริ่มมาเพิ่มเมนูเป็นคั่วไก่กระทะร้อน แล้วก็มีต้มไก่ใบมะขามอ่อน มีต้มโคล้งปลาย่าง แล้วก็ต้มปลานิลค่ะ จุดเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ เพราะว่าขายมานานแล้วก็จะอยู่กับนักศึกษามานาน คือนักศึกษาละแวกนี้จะรู้จักหมดค่ะ คือถามก็จะรู้จักร้านซุปเปอร์ตีนไก่ แล้วก็มีเจ้าเดียว แล้วก็เจ้าแรกของโคราชด้วยค่ะเจ้าเป็นแรกๆเลย ส่วนมากลูกค้าจะหลายคนเนาะก็จะชอบแบบเปื่อยๆส่วนอีกบางคนอ่ะก็จะชอบแบบไม่เปื่อยค่ะ ซึ่งเราก็เลยแบบทำมาแบบถ้าลูกค้าชอบเปื่อยเราก็จะสามารถหาแบบเปื่อยๆให้ได้ แต่ลูกค้าบางคนคือเขาชอบแบบแท้ค่ะเขาจะไม่อยากได้เปื่อย แบบนี้เราก็มีค่ะ แต่ถ้าเป็นร้านอื่นนี่คือเขาจะต้มแบบเปื่อยนิ่มหมดเลย แต่ทางร้านเรามีทั้งเปื่อยและไม่เปื่อย อย่างซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยคือลูกค้าจะรู้แค่ว่าตีนไก่ แต่คือเราไม่รู้ไงคือตีนไก่มันจะมีหลายประเภทอะค่ะ แต่ถ้าทางร้านของเราเองอะเราจะรู้ว่าเราจะต้องเอาตีนไก่มาจากไหน เป็นตีนแบบไหนเป็นของโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนนี้คือเราจะคัดมาเป็นพิเศษของเราเอง ส่วนพริกแกงนี่ก็คือเราจะทำเองทุกวันค่ะ จะไม่มีทำไว้ คือจะทำวันต่อวันเลย อย่างคั่วไก่นะคะแบบเราจะเน้นในเรื่องของพริกแกงใช่ค่ะพริกแกงเราจะเป็นพริกแกงสูตรของเราเองก็คือที่ไหนก็มีขายนะคะคั่วไก่แต่เรารับประกันว่าไม่ใช่ไก่เหมือนเราแล้วก็ไม่ใช่พริกแกงเหมือนเราแล้วก็ไม่ใช่รสชาติของเราค่ะเพราะว่าอย่างรสชาติของที่เนี่ยคือจะแตกต่างจากที่ตลาดอื่นๆแล้วส่วนคั่วไก่เนี่ยคือเป็นไก่ที่เราสั่งเชือดเองจากโรงเชือดที่ภาคกลางแล้วก็เราจะสต็อกไว้จะสั่งมาอาทิตย์ละครั้งค่ะคือจะสต็อกไก่แล้วไก่ของเราเขาจะเรียกว่าบางคนจะเรียกว่าไก่เหลืองหรือว่าไก่จัมโบ้ซึ่งเนื้อไก่เนี่ยมันจะอร่อยเหมือนเนื้อไก่บ้านเพียงแต่ว่าเนื้อจะเยอะกว่าไก่บ้านเท่านั้นเองค่ะมันจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็หนังไก่อาจจะเป็นกรุบๆมันจะอร่อยเหมือนไก่บ้านเลยค่ะ กลุ่มลูกค้าของซุปเปอร์ที่ส่วนมากจะเป็นนักศึกษาค่ะเพราะว่านักศึกษาก็จะชอบกินรสจัดคือเวลามาก็คือพี่เอาแบบรสแซ่บๆจัดๆเลยนะเผ็ดๆเปรี้ยวๆเค็มๆนี่คือจะแบบนักศึกษาเลยที่จะสั่งส่วนจำพวกต้มโคล้งปลาย่างต้มยำปลานิลเนี่ยส่วนมากจะเป็นข้าราชการแล้วก็วัยทำงานค่ะพวกไก่ราดข้าวนี่ก็จะเป็นของนักศึกษานักศึกษานี่ก็จะชอบแบบราดข้าวง่ายๆเลยค่ะ ประมาณ 14,000 ถึง 15,000 ช่วงหน้าหนาวค่ะอากาศเย็นๆเนี่ยก็จะประมาณนี้แต่ถ้าอย่างปกติเลยทั่วๆไปที่แบบนี่ก็จะประมาณ 9,000 ถึง 10,000 แต่ว่าคือก่อนหน้านี้ยอดขายเราก็ยังไม่ถึงนะคะคือยอดขายเราอะมาดีช่วงไหนรู้ไหมช่วงโควิดมาหลายคนเขาบอกว่าโควิดยอดตกแต่ร้านเราโควิดมายอดเพิ่มค่ะคือก่อนหน้านี้ยอดเราแค่ 5-6 พันนะคะแต่พอมีโควิดมายอดเราเพิ่มมาถึง 10,000 14,000 15,000 ประมาณนี้ค่ะคิดว่าเพราะอะไรหรอคิดว่าคนเขาอาจจะแบบไปจับจ่ายซื้อที่อื่นไม่ได้ค่ะคนจะมาที่นี่เยอะเพราะว่าที่นี่จะเปิดตลอดจะทำตามแบบมาตรการของรัฐตลอดไงแล้วตลาดเราเปิดตลอดแล้วคือที่อื่นก็คือแบบไม่ได้เปิดตลอดไงตลาดเนี่ยคือเราสามารถเก็บยอดได้อยู่ประมาณถึง4 ทุ่มเลยเราก็เลยยอดเราก็เพิ่มขึ้นตอนโควิดอะค่ะส่วนมากช่วงโควิดอะคนจะเลือกซื้อแต่ของร้อนๆเนี่ยค่ะอย่างคั่วไก่เนี่ยคือสมุนไพรล้วนๆเลยค่ะมันลูกค้าเขาจะแบบว่าพอมาถึงเขาจะแบบมีเพิ่มพริกแกงให้ด้วยนะคะถ้าลูกค้าคนไหนที่แบบว่าชอบเผ็ดๆอะไรเงี้ยคือบางคนเขาจะบอกใส่กะเพราเยอะๆขอเพิ่มพริกแกงขอเพิ่มกะเพราแบบเนี้ยได้คือเราเพิ่มให้ได้แต่ถ้าลูกค้าคนไหนแบบว่าไม่เอาเผ็ดก็คือเราก็ไม่เพิ่มให้ค่ะ สิ่งสำคัญต้นๆเลยก็คือรสชาติของอาหารค่ะจะต้องคงที่อร่อยคงที่ความแซ่บก็ต้องคงที่ค่ะแล้วก็จะมีความสะอาดมีความอลังการจัดหน้าร้านอลังการดูน่ากินค่ะก็คืออย่าเพิ่งท้อค่ะเพราะว่ามันจะมีจังหวะของมันนะคะช่วงขายดีขายไม่ดีช่วงเงียบหน่อยแต่ช่วงขายดีนี่ก็คือมันก็ดีจริงๆค่ะมันหากำไรได้ดีจริงๆเนาะการขายของกินขายกับข้าวเนี่ยในช่วงที่ขายดีก็คือเราก็สามารถเก็บเงินก้อนใหญ่ๆได้เลยแต่ถ้าช่วงไหนที่มันเงียบยังไม่อยากให้ท้อค่ะอยากให้สู้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวพอมันผ่านช่วงนั้นมาได้คือทุกอย่างมันก็จะโอเค ค่ะสุดท้ายนี้ขอฝากร้านซุปเปอร์ตีนไก่ปะทะคั่วไก่กระทะร้อนนะคะล็อก B53 โซนมาร์เก็ตตลาดอาร์เอ็นยาร์ดเปิดทุกวัน 4:30 จนถึง 4 ทุ่มค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมาก็สั่งผ่าน GrabFood แล้วก็ Shopee ได้เลยค่ะ ค้นหาชื่อร้านนะคะซุปเปอร์ตีนไก่ปะทะคั่วไก่กระทะร้อนค่ะ